ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวย จะพาพี่น้องครับผมมาพูดคุยกันก่อนหวยออก ลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่ผ่านมาครับผมก็ได้ออกไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เลขที่ออกครับผม 122 224 เลขล่าง 22 ครับผม ครับ สำหรับงวดนี้ก็มาเบิ่งกันครับว่าสูตรในงวดที่ผ่านมาครับของบ่าวแหลมนี่เข้าหรือหลุดเนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ พี่น้องมองเห็นกันบ่น้อครับผม ครับ จะบ่ค่อยขยับเนาะครับเนาะ อ่ะ ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับผม สูตรที่เข้าก็เป็นสูตรเดิมครับพี่น้อง เป็นสูตรเดิม เป็นสูตรเดิมก็คือสูตรที่ 2 นะพี่น้องเนาะ ครับผม สูตรที่ 2 นี่เข้าที่ 22 ครับผม ครับ สูตรที่ 2 เข้าที่ 22 ถือว่าเดินดีครับพี่น้อง ครับ เดินดีครับ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 3 หลุดไปครับพี่น้อง อ่ะ งวดนี้ครับผม ครับ จะขอจับตัวเลขแนวทางในสูตร 1 กับสูตร 3 แล้วก็สูตรที่ 2 นี่ให้พี่น้องกันเนาะครับเนาะ ครับ จะได้รู้ว่าครับผมตัวเลขออกมางวดนี้จะออกมาที่สูตรใด อ่ะ มาเบิ่งกันครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับก็คือวันจันทร์ครับพี่น้อง วันจันทร์ที่ 6 ครับ จันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 คุยกันก่อนหวยออก ลาวพัฒนา ครับ ขออนุญาตเขียนให้แล้วเลยเนาะครับเนาะ สูตรที่ 1 2 3 5 6 7 8 9 0 5 6 7 8 9 0 0 1 2 2 3 4 4 5 6 6 7 8 ครับผม ครับพี่น้อง มีทั้งหมดสามสูตรเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือสูตรที่จับให้พี่น้องกันเป็นประจำครับ มื้อนี้จะจับสูตรนี้ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งกันก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาติดกันมานี่สามงวดแล้วครับผม มาเบิ่งครับผม สำหรับสูตรที่ 2 นะครับเนาะ สูตรที่ 2 ประกบกันก็จะได้ 02 03 04 12 13 14 22 23 24 ครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ พี่น้องเห็นก็สิว่า โอ้ย ออกแล้วค่อยเอามาให้ครับผม งวดว่างหั้นก็มีครับผม ครับ ก็คืองวดนี้เนาะครับ บ่าวแหลมตัดสินใจเอาสูตรที่ 2 จับให้พี่ให้น้องกันเลยครับผม ครับ เอาสูตรที่ 2 นะครับเนาะ เพราะว่าครับผม ครับ งวดวันที่ 6 ครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับ บนล่างครับผม ครับ 1 กับ 2 ฟัน 2 เนาะพี่น้อง ครับ เด่น 2 มากอะ ฟันที่ 12 กับ 24 ครับผม ครับ กัน 02 เอาไว้ครับ มาเบิ่งครับผม นี่คือชุดที่บ่าวแหลมปล่อยให้พี่น้องกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม สูตร 1 กับสูตร 3 ที่นี่พี่น้องครับ สำหรับอันนี้คือสูตร 2 สูตรที่เข้าประจำนะพี่น้องครับ เข้าติดกันมานี่สามงวดแล้วครับ ติดกันมานี่สามงวดแล้วครับ สำหรับเด่นๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเลขที่หลายสุดอยู่นี่ก็จะมีเลข 0 นี่ถือว่าเด่น เพราะว่า 0 นี่มีครับผม มีหลายกว่าหมู่ ก็ระวังกันพี่น้อง 02 03 04 เนาะครับเนาะ ครับ แต่ว่าบ่าวแหลมเด่นให้พี่น้องก็คือ 12 กับ 24 ครับผม ตามสูตร เลขวิ่ง มาเบิ่งสำหรับสูตรที่จับกันประจำที่นี่พี่น้องครับ ก็คือสูตร 1 กับสูตร 3 กันเนาะครับเนาะ ครับ 1 กับ 3 มาเบิ่งว่าตัวเลขจะมีตัวใดกันบ้าง พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเนาะ ตัวเด่นก็คือ 6 ถ้าเอาสูตรนี้จับกัน ตัวเด่นคือ 6 ครับ ถ้าตัวเด่นคือ 6 เนาะพี่น้อง สมมุติว่าจับเต็มเลยครับ ก็จะมี 56 57 58 ครับผม 66 67 68 76 77 78 ครับ สำหรับครับผม ตัวเด่นเด่นสุดๆ ตามสูตรก็คือ 56 เด้อพี่น้อง ครับ บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะ ถึงแม้นว่าครับผม งวดนี้ถ้าออกมาตัวนี้ห้ามให้พลาดกันเลยทีเดียว ครับผม เพราะว่าเป็นตัวเด่น 6 ชน 6 6 ครับผม 6 นี่มีชนกันเยอะครับผม 6 นี่มีชนเยอะ ดัง 5 จั่งซี้พี่น้องครับ พี่น้องลองสังเกตว่าสูตร 1 เนาะครับเนาะ ตามปกติที่เราเคยจับกันที่เคยเข้ามาเป๊ะๆ เลยก็คือครับผม 5 ครับผม 5 6 นี่มันมานำกันครับผม ครับ ครูบาอาจารย์โดนนั้นมักจะออกยาก แต่ว่าอยู่สูตรมันมีครับพี่น้อง 6 มันมี เฮาบ่ได้จับอยู่ฝั่งเดียวกัน เฮาจับข้ามฟากอยู่ก็คือ 5 กับ 6 เนาะครับเนาะ ครับ มี 5 6 เลยแหละครับผม มี 5 6 สำหรับสูตร 1 กับสูตร 3 มาจับกันครับผม ก็ได้ 5 6 คือเก่า สูตร 3 จับสูตร 3 ก็ได้ 5 6 คือเก่าครับ ดังนั้น 5 6 ถือว่าเด่นสุดๆ เลยพี่น้องครับ เด่นสุดๆ ให้ระมัดระวังกันเอาไว้เนาะครับเนาะ เว้าอยู่ซื่อๆ ก็บ่ให้พี่น้องเบิ่งนำ ครับผม ขอประทานอภัยเด้อครับพี่น้องครับ เด่นหยังน้อบ่าวแหลมสิว่าดีเนาะครับ ขีดมับๆ อยู่ผู้เดียว <laughs> ครับ ขอประทานอภัย เบิ่งกันดีๆ ครับพี่น้อง กับตัวเลขกับแนวทางกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ขออนุญาตนิดนึง มันเสียงดัง ครับ สำหรับสูตรที่ 2 พี่น้องก็หาสำนักที่มาชน แล้วก็เอาตัวเน้นๆ ให้ได้เด้อพี่น้องครับ ถ้ามาอีกก็อย่าให้พลาดกันครับ สำหรับสูตรนี้ก็อย่าให้พลาดเนาะครับเนาะ ครับ 22 นี่ ถ้าเก่าเลข 2 นี่เป็นรากเดียวกันกับเลขหยังพี่น้องว่า ครับ 22 นี่ก็ 44 ไปจั่งซั้นนี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ครับ ถ้ามันเป่ามาอีกก็อย่าให้พลาดกันครับผม ครับ เป่านี่คือจัดไว้เลยครับ ไล่มันไปตั้งแต่ 00 โลดพี่น้อง ครับ ฮอด 99 บ่หลายคู่ครับผม อ่ะ มาเบิ่งกันครับ ที่นี่บัดที่นี่พี่น้อง ครับ สำหรับสูตรนี้เนาะครับเนาะ ครับ จับมาแล้วครับผม ก็ได้ส่ำนี้แหละครับ แต่ถ้าพี่น้องครับผมมีความสามารถครับผม ถอดรหัสลับออกมาได้จากสามสูตรของบ่าวแหลม พี่น้องได้ทุกงวดครับผม ครับ ได้ทุกงวด ถ้าเฮามีเลขวิ่งแม่นๆ ครับพี่น้อง ที่เคยเข้าเลยทุกงวด เฮาสามารถเอาเลขวิ่งเฮามาประกบเบิ่ง สูตรใดมีเลขวิ่ง สมมุติว่าเลขวิ่งพี่น้องมา 1 กับ 2 ครับ 1 กับ 2 พี่น้องก็ต้องมาเบิ่งสูตรนี้ 1 กับ 2 ครับ 1 กับ 2 ประกบหยังได้แน่ 2 3 4 ครับ ถ้าพี่น้องได้เลขวิ่งมา 5 กับ 6 จั่งซี้ครับพี่น้อง ครับ หรือว่า 6 กับ 7 จั่งซี้ครับผม ที่จริง 5 เด่นเด้อพี่น้องครับ 5 นี่มีทั้งสองเลย แสดงว่าตัดตัวนี้ออกมาประกบตัวนี้เลยครับผม ครับ ก็คือ 5 กับ 6 เนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องได้มา เอามาประกบกันเลยกับ 678 ครับผม หรือว่า 890 เนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องปังๆ กันครับ ในงวดนี้ ขออนุญาตนะครับเนาะ ให้พี่น้องแคปหน้าจอกัน ขออนุญาตปรับเด้อพี่น้อง สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ในขณะนี้เนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลม บ่าวแหลมทาสีเนี่ย <laughs> หลายคนสิฮ้องใส่ดีเนาะครับเนาะ ลืมแล้วบ่าวแหลมนี่ลืมทาสี ระมัดระวังครับ เอาตัวเด่นๆ ของบ่าวแหลมนี่แหละ ไปโลด ฟันมันขาดโลดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อย่างึกงัก ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดครับผม ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ แนวทางครับผม ของลาวพัฒนาครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ลาวพัฒนาครับผม คุยกันก่อนหวยออกครับ กับบ่าวแหลมพารวยครับ ขอให้พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม